อุ้ยข้าวเกรียบปลาปัตตานีอ่ะ
หรือว่าอ่าน
ไม่เคยเห็นข้าวเกรียบปลาสวยแบบนี้เลยอ่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรจ๊ะพี่
เป็นปลาทะเลปลาหลังเขียวอะค่ะ
ปลาหลังเขียวใส่ปลาหลังเขียวอย่างเดียว
เป็นปลาอะไรคะ
พี่มาจากปัตตานีเลยเหรอจ๊ะ
คือเอาวัตถุดิบมาทอดที่กรุงเทพแล้วค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้
พี่คุณดู หนูจะขออนุญาตพี่ถือเนี่ย
ขายดี อยู่ในฟู้ดแลนด์นะคะ ทุกวันนี้อยู่ในฟู้ดแลนด์
อันนี้ขายในฟู้ดแลนด์ด้วยเหรอจ๊ะพี่
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่เกรดนี้นะคะ
อันนี้คือพรีเมียมกว่านี้พรีเมียมกว่าใน
อันนี้คือ ไม่คือเราเพิ่งพัฒนาตัวนี้ขึ้นมายังไม่ขายที่อื่นค่ะ
ชิม
ยังไม่มีขายที่อื่นค่ะ
ใช่ปลา อันนี้อร่อย
อร่อย
สั่งมาเลย 500 ถุง
ค่ะอันนี้เท่าไหร่นะคะ
ไม่ อันนี้บอกเลยนะทำจากปลาหลังเขียวนะ
ปลาทะเล
เนี่ยปลาทะเลนะ
แล้วเราใช้ปลาสด
อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง
แล้วกรมประมงเป็นคนดูแลปลาสดให้เรานะคะ ตัวเนี้ยโรงพยาบาลยะหลิ่งดูแลการผลิตค่ะ
โอ้ย อร่อยอ่ะ
ขึ้นฟู้ดแลนด์ได้อะค่ะ ส่งฟู้ดแลนด์มา17 ปีอะค่ะ
อ๋อ ขายดีไหมพี่ในฟู้ดแลนด์
แต่ว่ามันเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
จ้ะ
คือแบบเป็นแพ็กเกจเขาเรียกว่าแผ่นเดิมอะค่ะ ที่แผ่นใหญ่ๆอะค่ะ อันนี้เราแบบทำมาพรีเมียม
พี่ขายดีไหมในฟู้ดแลนด์
ขายดีค่ะ17 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ในนามของเอบิตะค่ะ พี่ตุ๊กเคยเดินไปเจอไหม
อ๋อ หนูไม่เคยเดินฟู้ดแลนด์เลยพี่
ค่ะ วิลล่าโกลเด้นเพล
แพงไปแพงเกิน
วิน
หนูไม่เคยเข้าแล้วหนูไป
<laughs> ส่งเลมอน
ตอนนี้หนูไม่ได้ไปไหนเลย
วิลล่า
อ๋อ
แต่ช่วงหลังเนี่ย คือแบบมันหลายอย่างในห้างอ่ะ มันกินอันนั้นเราเยอะไป
ค่า GP เยอะ
ใช่ค่ะ
พี่โดนค่า GP เยอะพี่อยู่ได้ก็
แล้ว พี่ก็ไม่มียอดในห้างเลยตอนเนี้ย
อ๋อไม่มีเลย
ไม่มีช่องทางขาย
แต่อันเนี้ยพี่ทำราคาให้หนูหน่อย เอา1,000 ถุง 500คงไม่พอขาย ถ้าพี่โอเคหนูจะขึ้นไลฟ์ตอนนี้ล่ะ พี่ทอดได้เมื่อไหร่ ส่งได้เมื่อไหร่
ต้องขอเวลาเป็นอาทิตย์เพราะว่าวัตถุดิบพี่อ่ะมันต้องใช้เวลา
อ๋อ
ขอเวลา7 วันค่ะคุณตุ๊ก
คือหนึ่งรอบพี่จะทำได้7 วัน 7 วันพี่จะทำได้หนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
7 วันพี่ทอดเสร็จไหม1,000 ถุง
เสร็จค่ะ
อ๋อ และถ้าหนูสั่งรอบต่อไปก็ต้องอีก7 วัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคจ้ะ พี่ได้ราคาเท่าไหร่พี่ทำราคาให้หนูหนูเอา1,000 ถุงเอาทีละ1,000 ถุง เพราะว่าตัวเนี้ยปกติหนูจะสั่งของไอ้พี่กุลเนี่ยอร่อยเนี่ยอร่อย
อร่อย
นี่เอามาเลย1,000 ถุงให้เขาทำมา ซื้อกันง่าย ๆ แล้วก็คือตอนนี้มีซัพพลายเออร์เข้ามาหาเราเยอะ อันนี้ต้องขอบคุณซัพพลายเออร์ที่ไม่ต้องให้หนูออกไปตามหาสินค้า ให้หนูอะเป็นแค่แบบว่าคนที่ว่าเลือกได้ว่าหนูอยากจะเลือกตัวไหนขายให้ลูกค้า อันนี้หนูยังพูดกับพี่กุลเลยว่า เราอะต้องขอบคุณแบบพี่ๆซัพพลายเออร์พี่ๆทุกคนที่เข้ามาหา ใครที่หนูช่วยซื้อได้หนูช่วยหมดทุกคนพี่ หนูไม่มีแบบว่าใครที่หนูช่วยซื้อได้นะหนูช่วยซื้อทุกคนใครที่ทำแล้วหนูรู้สึกมันไปได้สินค้ามันอร่อยหนูซื้อหมดทุกเจ้าเลยพี่ ทุกวันนี้มาหน้าร้านมีแต่ของให้ชิม แต่หนูก็ยินดีที่จะชิมแล้วก็ยินดีที่จะซื้อขาย อันเนี้ยของพี่อะถ้าขายในไลฟ์หนูอะไปได้ไกล พี่น่าจะขายได้พี่ก็ทำมาที่ละ1,000 ถุงเดือนนึง4,000-5,000 ถุงพี่ขายได้อยู่แล้วพี่กุลดิวเลยดิว
ถ้ามันอร่อยลูกค้าก็ซื้อซ้ำเราตลอดค่ะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะถ้าอร่อยเนี่ยลูกค้าซื้อซ้ำตลอดแน่นอนรับประกันเลยจ้ะข้าวเกรียบร้านหนูเอามาจากโรงงานอะขายดีมากเอาพี่ทำมาเลย 1,000 ถุง
ได้ค่ะไม่ขอปริมาณแล้วตอนนี้ขอบคุณค่ะ
พี่ขอบคุณมาก
ค่ะพี่มาพี่ก็ไม่ใช่มีรถมานี่อาศัย
ทำ มาได้เลย แล้วพี่มายังไง
ให้เพื่อนเขาแบบช่วยมาพามาส่งเพื่อนมาจากนครปฐมนะ
อ๋อ แล้วพี่มาจากไหน
ที่มาจากสะพานสูง
แล้วบ้านพี่อยู่สะพานสูงไกลจากนี้ไหมสะพานสูง
ก็ไม่ไกลนะ รามคำแหง
อ๋อ
แต่ว่าพี่มีโรงงานที่ทอดส่งฟู้ดแลนด์อยู่แล้วพี่ส่งในโรงงานที่รามอินทรา
จ้ะ อ๋อ จ้ะ อ๋อคือโรงงานน่ะอยู่รามอินทราพร้อมทอดได้เลยอ๋อโอเคได้พี่ได้
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้จ้ะอุ๊ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก มาไกลตั้งนครปฐมนู่นนะพากันมา
ขอบคุณ ที่เอาพากันมา เออ
สนิทกันตั้งแต่เด็ก
เป็นญาติกันด้วย
พี่เป็นคนใต้เหรอจ๊ะ
พี่เป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อ
แล้วแบบต้นตระกูลพี่ก็อยู่ปัตตานี
อ๋อต้นตระกูลอยู่ปัตตานีอ๋อ
ค่ะแล้วเราก็แบบกินข้าวเกรียบปลากันมาตั้งแต่เด็ก
อ๋อใช่ใช่
พี่แหละเป็นคนพาข้าวเกรียบเข้ากรุงเทพ
อ๋อ
พี่ตุ๊ก จำงานนั้นได้ไหมอ่ะงานลองกองอ่ะสมัยก่อนที่สนามหลวงอ่ะที่ทอด2 วันอ่ะ300 กิโล
อ๋อ
นั่นแหละลูกค้ายืนเข้าแถวกันยาวปุ๊บแต่ไม่ใช่ไซส์นี้นะคะไซส์ใหญ่ๆอ่ะไซส์เดิมเลยอะค่ะ
รอ อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้พี่เห็นว่าไซส์นั้นอ่ะ คนมาขายกันเยอะแล้ว พี่ก็เลยแล้วรสชาตินั้นคนก็ทำกันเยอะแล้วพี่เลยมาพัฒนาเป็นตัวนี้
อ๋อค่ะ
ตัวนี้มีที่นี่ที่เดียว
อุ๊ย ขายของพรีเมียมมาน้องไม้พรีเมียมมากเลยไม้เองดูดิ
แล้วพี่ก็ตั้งใจทำติ๊กเกอร์เพื่อที่นี่
นี่พรีเมียมมาก ได้จ้ะพี่
พี่ตั้งใจแล้วว่าพี่ต้องมาที่นี่พี่เลยลงทุนทำติ๊กเกอร์
ได้ค่ะ ได้ค่ะติ๊กเกอร์มันแพงไหมแต่ถ้าพี่อยากติดพี่ติดเลยแต่ถ้าพี่รู้สึกว่ามันแพงเพิ่มต้นทุนพี่ไม่ต้องติดก็ได้
ค่ะ ไม่ต้องติดใช่ไหม
ถ้ามันเพิ่มหนูว่าดวงหนึ่งพี่ทำก็เกือบบาท
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่ต้องทำไม่ต้องติด
ทำมาจากเชียงใหม่เลย
เพราะว่าติ๊กเกอร์อ่ะมันแพง มันต้นทุนมันเป็นต้นทุนเปล่าๆดวงหนึ่งบาทหนึ่งเสียดายพี่
ค่ะ ค่ะ
เสียดาย
ก็ไม่ต้องติดแล้วก็
ไม่ต้องติด
ก็ไม่ต้องติด
ใช่ใช่เขาติดก็ได้หนูไม่ซีเรียสติดหรือไม่ติดหนูไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้าติดอ่ะพี่อ่ะเพิ่มต้นทุน ก็ต้นทุนมันก็จะแพงขึ้นไปอีกแต่ถ้าพี่ไม่ติดพี่ก็จะไม่ก็ประหยัดต้นทุนได้หนูไม่ซีเรียสเลยแต่ว่าถ้าไม่ติดแล้วมันลดต้นทุนพี่ได้ไม่ต้องติด
ใช่
ได้
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่คุยต่อกับพี่กุลเลยพี่กุลมา add ไลน์แล้วก็นี่หนูสั่งเขาแล้วนะ1,000 ถุงนะบอกวิธีการชำระเงินของเราให้เรียบร้อยได้ขายแล้วจ้า